สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Pentaclesstar นะคะ ทุกท่านสบายดีใช่ไหมคะ โอเค วันนี้เราจะมานะคะ ดูพลังงานคนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้ดาวศุกร์เข้ากรกฎมาดูกันว่า ดาวศุกร์จะนำพาอะไรมาสู่คนเกิดวันศุกร์กันบ้างนะคะ มาดูกันเลย ดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวแห่งความรักนะคะ เพราะฉะนั้นจะนำพาสิ่งใดมาให้คนเกิดวันศุกร์มาดูกันค่ะ กันเลย ขอหนึ่งใบนะคะ ก่อนอื่น โอ้ เจ็ดถ้วย ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะมีเสน่ห์มากสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ คือเจ็ดถ้วยขึ้นมาเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกสำหรับความรักความสัมพันธ์มากหน้าหลายตาหลายคนมากกว่า 2 และ 3 แน่นอนนะคะ แต่ว่าขอให้คุณเลือกดีๆ และดูดีๆสำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าเขาใช่สำหรับคุณไหมและโสดหรือเปล่านะคะ มีทั้งดีและไม่ดีเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ดูดีๆ อาจจะเป็นคนที่เข้ามามอบครั้งความรักหรือเข้ามาแล้วทำให้คุณมีปัญหาในภายภาคหน้าก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัดสินใจให้ดีๆนะคะ แล้วยังไงต่อเอ่ยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์คะ6 ดาบนะคะ คนที่เข้ามานะคะ พูดถึงว่าถ้าเป็นคนโสดอาจจะเป็นรักทางไกลได้นะคะ หรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือคบกันอยู่แล้วสานความสัมพันธ์อยู่แล้ว คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันในช่วงนี้ อยู่กันคนละจังหวัด อยู่กันคนละที่ได้นะคะ6 ดาบเข้ามา แล้วขอไพ่บอกด้วยต่อไปค่ะ ว่าดาวศุกร์อยากจะบอกอะไร5 ไม้เขาอาจจะมาทางงานก็ได้นะคะ หรือว่าทางออนไลน์ก็ได้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ ถ้าคุณคนโสดคนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นคนทางออนไลน์ได้นะคะ เนี่ยมามอบความรักให้คุณเป็นพลังงานชาวต่างชาติได้ และสามารถที่จะเป็นคนเก่า คนคุยเก่าแฟนเก่าได้หมดนะคะ คนที่จะเข้ามาสำหรับคนโสดที่โสดนะคะ คนคุยที่มีคนคุยก็อาจจะเป็น แฟนเก่าของคุณ คนคุยเก่าของคุณที่ไม่ได้คุยนานแล้ว เพื่อนเก่าคุณนะคะ กลับมาทักทายอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมาขอโอกาสในความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ ผู้อ่านมองดูว่านะ คือถ้าเป็นคนโสดนะคะที่ไม่ได้มีใครหรือคนโสดที่มีคนคุยเนี่ยพลังงานตอนนี้คุณจะแบบมีเสน่ห์มากๆเลยนะสำหรับ เนี่ยแหละสำหรับตอนนี้ในช่วงดาวศุกร์เนี่ยเข้าสู่ ราศีกรกฎนะคะราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวจันทร์เพราะฉะนั้นน่ะผู้อ่านน่ะมองว่าตอนนี้คุณน่ะมีเสน่ห์นะคะคนเข้ามาหลากหลายสำหรับคนโสดแต่คุณต้องเลือกดีๆนะคะเขาอาจจะเข้ามาได้หลายทางนะคะทั้งทางแบบการงานของคุณหรือแม้กระทั่งโลกออนไลน์นะคะไม่ว่าทางแอปพลิเคชันเดทหรือว่าทางเพื่อนแนะนำใน LINE หรือเขาอาจจะแอบส่องคุณมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะหรือว่าเป็นคนเก่าๆที่คุณอาจจะเคยคุยนานแล้วอ่ะแล้ววนกลับเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะแล้ว ถ้าพูดถึงว่า ถ้าเป็นคนที่แบบว่ามีคู่ที่มีประเด็นผู้อ่านมองดูว่าณตอนนี้คุณอาจจะมีปัญหาในการที่ อยู่ไกลกันนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นเนาะอาจจะเหมือนกับว่าคุณก็ยื้อๆกันมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะอาจแบบต่างฝ่ายต่างอาจจะมีเสน่ห์ก็ได้นะแบบ friendly แล้วมีคนเข้าหาเยอะอาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาคุยนะคะในเวลาทำงานแล้ว ต่างฝ่ายต่างก็แบบ ไม่ค่อยโอเคอะในเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่า คุณทั้งคู่อะคือก็โอเคแหละคุณก็ไม่พอใจอยู่แล้วเนาะถ้าสมมติว่าคู่ของคุณหรือแฟนของคุณเนี่ยมีคนเข้ามาแล้วคุณก็ friend แล้วถ้าเขา friendly ด้วยอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไม่พอใจเนาะแล้วก็จะเกิดแบบการขัดแย้งกันได้นะคะคือให้ระวังคำพูดนิดนึงสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะในช่วงนี้ผู้อ่านอยากจะให้คุณระวังคำพูดสักนิดนึงนะคะคือตอนนี้จริงๆแล้วทุกอย่างอ่ะมันดีมัน soft ลงด้วยความที่ดาวศุกร์เข้าไปสู่กรกฎเนี่ยทุกอย่างก็จะแบบ ถ้ามีปัญหาอะไรผู้อ่านเชื่อว่าทุกอย่างจะเคลียร์ได้นะเพราะว่า energy อ่ะคือคุณทั้งคู่อ่ะน่าจะมีความรักให้แก่กันอยู่แล้วนะคะถึงคุณจะมีประเด็นไม่เข้าใจอะไรกันนะแต่ผู้อ่านมองดูว่าเดี๋ยวคุณจะกลับมา รักกันได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นเนาะส่วนคนที่มีคู่หรือความสัมพันธ์ที่คุณแบบคิดว่าดีอยู่แล้วอะผู้อ่านมองดูว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเพียงแต่อาจจะแบบว่ามีเรื่องงานเข้ามายุ่งเกี่ยวแล้วคุณทั้งคู่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกันแล้วก็ให้ระวังนิดนึงว่า แฟนของคุณนะอาจจะมีคนเข้ามาแบบพบปะอยากจะพูดคุยเข้ามาแบบชอบอะก็มีนะคะก็ให้ระวังตรงนี้นิดหน่อยแค่นั้นเองแต่ขอให้คุณนะคุยกันด้วยความเข้าใจเนาะเพราะคุณทั้งคู่อะเป็นคู่ที่มีความรักให้แก่กันอยู่แล้วนะคะดาวศุกร์อยากจะบอกว่าให้คุณน่ะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ค่อยๆคุยกันจะได้ไม่เกิดความขัดแย้ง เพราะตอนนี้อาจจะมีความขัดแย้งกันนิดๆหน่อยๆสำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็นอะไรนะคะ แต่ผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะเอาใจใส่ไปเรื่องงานค่อนข้างมาก แต่มองดูว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีข่าวดีก็ได้นะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะมีบุตร คุณก็อาจจะ ได้ข่าวดีว่าคุณตั้งครรภ์นะคะ คนผู้ชายก็อาจจะได้ข่าวดีว่า แฟนของคุณแบบ กำลังจะมีน้องอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ในคอยใบสิคะให้กับคนเกิดวันศุกร์ เก้าไม้ ให้ระวังเรื่องคำพูดนะคะ ถ้าเป็นคู่ที่แบบมีประเด็นอย่างเงี้ย ผู้อ่านมองดูว่าเรื่องคำพูดเรื่องการพูดคุยอย่างเงี้ย คือระวังให้มากๆ เพราะว่ามันจะทำให้คุณทั้งคู่แบบ ทะเลาะกันนะคะ ขัดแย้งกันได้นะคะ ให้ระวังนิดนึงว่าต่างฝ่ายต่างแบบอาจจะแบบว่ามีคนอื่นเข้ามายุ่งเกี่ยวมากมายในเรื่องงานนะคะ ภาวะสภาพแวดล้อมทั่วไปทำให้คุณทั้งคู่ไม่เข้าใจกันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ต้องระวังเรื่องคำพูดนะคะ นิดนึงผู้อ่านอยากจะให้ระวังเรื่องคำพูดนิดนึงถ้ามีประเด็น แต่ถ้าไม่ได้มีประเด็นอะไรอ่ะก็ขอให้มีเวลาให้กันเยอะๆหน่อย เพราะว่าคุณทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยหวานกันเท่าไหร่ในช่วงนี้เนาะ ไปโฟกัสกับงานนะคะ ส่วนคนโสดผู้อ่านมองดูว่า คนที่จะเข้ามาเนี่ย มีได้หมดเลยนะคะ พลังงานอายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นคนไทยด้วยกันแต่อายุน้อย หรือเป็นรุ่นน้องที่ทำงานมาจากในที่ทำงานได้ แล้วก็อายุน้อยกว่าคุณห่างกว่าคุณ หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขานะคะ พลังงานเป็นชาวธาตุน้ำซะเยอะเพราะมีถ้วยทั้งนั้นเลยธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้นะคะธาตุไฟได้นะคะ คนที่เข้ามาเป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาติได้ หรือเป็นคนไทยที่อยู่ไกลจากคุณคนละที่คนละจังหวัดนะคะ พลังงานตอนนี้ของคนเกิดวันศุกร์คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ให้คุณนะเลือกดีๆสำหรับคนโสดนะเลือกดีๆ หรือแม้กระทั่งคนที่มีประเด็นเนี่ยก็จะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาในช่วงที่คุณแบบอาจจะมีปัญหากับคนของคุณอยู่ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ ตอนนี้ที่ดาวศุกร์อยากจะบอก มาดู Romance Angel นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคนเกิดวันศุกร์คะ ขอหนึ่งใบค่ะ Unrequited love There's not enough attraction คืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีประเด็นกันอยู่นะคะ อยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะมีปัญหาแต่ไม่ใช่ว่าทุกปัญหาจะแก้ไม่ได้ มันอาจจะไม่ใช่เวลาหรือ timing ที่ถูกต้องนะคะ หรือคนโสดความรักของคุณอาจจะมีความยากนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่าอยู่ไกล เพราะมันมี6ดาบด้วย อาจจะแบบว่าอยู่ไกลกันนะคะ แต่ว่า soulmate ขึ้นมาเนี่ยสิคะ พลังงานเนื้อคู่มีอยู่นะคะเนี่ย เพราะว่า6ถ้วยก็มาเนาะคือ จริงๆแล้ว 6 ถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของ Twin Flame ได้นะคะ Twin Flame ก็คือคู่แท้นะคะ คู่ที่แบบ เหมือนเป็น mirror เป็นกระจกคู่ที่ต่างกับคุณมากๆ ทั้งเชื้อชาติศาสนาหรือแม้กระทั่งคนไทยด้วยกันแต่ต่างกันหลายอย่างนะคะ อายุต่างกันนับถือศาสนาต่างกันนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ soulmate เข้ามาแสดงว่า ถ้าคนโสดผู้อ่านมองดูว่าความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในช่วงที่คุณฮอตฮอตมีเสน่ห์ในช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์เขามีสิทธิ์เป็นเนื้อคู่คุณได้นะคะ หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วที่บอกไม่ได้มีประเด็นอะไร คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย คุณก็ อาจจะทำบุญร่วมกันมานะคะ คุณเป็นคู่กันนะคะ คุณถึงอยู่ด้วยกันนะตอนนี้ แต่ว่าให้ระวังเรื่อง ทัศนคติการพูดคุยนิดนึงนะคะ ไม่ balance ในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีประเด็นผู้อ่านมองดูว่าอาจจะเป็นแค่ความไกล แต่ถ้าคุณลองปรับตัวสักนิด เขาคนนี้ ก็มีความเป็นเนื้อคู่คุณค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าคุณยังคงแบบ ชอบเขาก็ขอให้ ปรับความเข้าใจนะคะ ดาวศุกร์อยากจะบอกว่าให้คุณปรับความเข้าใจและค่อยๆคุยกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือแบบ จะ soft ลงนะคะ ในช่วงเนี้ยถ้าตามดวงดาว เพราะว่าดาวศุกร์อ่ะเป็นดาวแห่งความรักอยู่แล้วนะคะ คนที่มีประเด็นน่ะผู้อ่านเชื่อว่าไม่ว่าคุณน่ะจะทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่ เดี๋ยวคุณก็จะกลับมาคุยกันนะคะ น่าจะกลับมาคุยกันได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะ Oracle Love Cards ล่ะคะ อยากจะบอกอะไรคุณ ขอหนึ่งใบค่ะ Only time will tell เห็นไหมคะ เวลาเท่านั้นที่จะเป็นตัวบอกได้ว่า คุณทั้งคู่อ่ะเป็นคู่กันจริงไหมสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ และคู่ที่คบกันอยู่นะคะ ถ้าคุณยังคบกันอยู่ยังรักกันดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร คุณก็สามารถที่จะเชื่อได้ว่า พลังงานณตอนนี้เขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณ และ timing ที่เหมาะสมก็จะนำพานะคะ คนที่ใช่มาสู่คนโสดวันศุกร์ในเร็วๆนี้ด้วย ขออีกหนึ่งใบค่ะ Freedom นะคะ There is nothing stopping you นะคะ ถ้าคุณต้องการเห็นไหมคะ ให้คุณปล่อยจิตปล่อยใจเป็นอิสระนะคะ อย่ากักขังตัวเองไว้กับ เขาเรียกอะไรอ่ะ ข้อจำกัดนะคะ ให้ปลดปล่อยอิสระในตัวเอง แล้วคุณจะค้นพบว่า โอ้ โลกนี้ช่างกว้างใหญ่นักนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดี มีความรักมากมายรอบๆตัวคุณนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ให้คุณแบบคิดบวกและปลดปล่อยใจให้สบาย ห้ามมีข้อจำกัดในใจของคุณเองว่า โอ๊ย อย่างนั้นไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ มันก็จะไม่ได้ทุกอย่างนะคะ พยายามเหมือนกับว่าให้คิดว่า อ๋อ ที่มันเกิดอย่างเงี้ย เป็นเพราะมันต้องเกิดนะคะ มันเป็นสิ่งที่กำหนดมาแล้วนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญ เพราะฉะนั้นการที่คุณได้เจอกับความสัมพันธ์ณตอนนี้ ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาแล้วว่าคุณกับเขาจะต้องมา ใช้ชีวิตเรียนรู้กันในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณเปิดใจให้กว้างที่จะรับนะคะ กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้รวมทั้งความสัมพันธ์ใหม่สำหรับคนที่โสดหรือมีคนคุยและคนที่มีประเด็นก็ขอให้คุณน่ะ ลองให้โอกาสนะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณดูอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณน่ะ ให้โอกาสเปิดใจนะคะ ลองเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วค่อยๆคุยกัน เขาของคุณน่ะมีความเป็นเนื้อคู่นะคะโซเมทอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นน่ะผู้อ่านอยากให้คุณใจเย็นๆนะคะสำหรับคู่ที่มีประเด็นคนเกิดวันศุกร์เนาะค่อยๆคุยกัน ส่วนคนที่มีคู่ ถ้าความรักสุกงอมนะคะ คุณทั้งคู่อ่ะก็คงจะได้แบบใช้ชีวิตแบบอยู่ด้วยกัน มีการ commitment พัฒนาเลเวลมากขึ้นนะคะ อาจจะแต่งงาน ตอนนี้อาจจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ แต่ว่ายังไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรอะคะ commitment ชัดเจนมากกว่านี้คือแต่งงานแล้วอยู่กินกันเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาจะเป็นตัวบอกนะคะ ถ้าความรักสุกงอม คุณทั้งคู่ก็อาจจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ เริ่มต้นชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ มีโซ่ทองคล้องใจอะไรประมาณนั้นเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ซึ่งดาวศุกร์ก็มาบอกคุณว่าให้คุณปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระปลดปล่อยจิตใจของคุณให้เป็นอิสระเสมอนะคะแล้วทุกอย่างก็จะเข้ามาความรักดีๆความสัมพันธ์ที่ดีที่คุณปรารถนาก็จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณเนาะโอเคก็เป็นภาพรวมกว้างๆของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วงนี้ ผู้อ่านขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ติดตามกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันก็หวังว่าจะอยู่กันเป็นเพื่อนกันไปอย่างนี้เนาะก็วันนี้นะคะประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ